ปางช้างน้องหนิงน่าค้นหามาก
นี่คือเขาทำวิตามินบอลช้าง
นี่เป็นหมู่บ้านของควานช้างนะครับอ้อยวันนี้น่ากินมากทุกคน
ขาวขาว
อ้อยขาวมากเลยเอาแล้วน้องช้างลงน้ำนะครับทุกคนคนละตัวสิ คนละตัว
พี่มดจะโดดจากเชือกนี้ไปเชือกนี้
เอาจริงอ่ะเข้าป่าเนี่ยจะไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่
ก็ใช้ใบเตาเนี่ยห่อทำเป็นหมวกดูดิแล้วก็มีดอกไม้ติดด้วย เส้นทางการเดินทางของเราในวันนี้ครับเราเดินทางมาถูกทางแล้วครับเพราะว่า ปางช้างน้องหนิงน่าค้นหามาก ถูกต้องไหมน้องมด
ค่ะ
มาถึงปั๊บก็เจอกับห้องรับแขกเลยนี่คือห้องอะไรเนี่ย
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำมดหิวไหม
เอาไว้ ให้เพียนแน่เข้าไปค่ะ
พี่ถามว่าหิวไหม
หนูไม่หิวค่ะหนูอยากกินขี้
นะ หนิงจ้ามากินมดได้ไปกินของหวานจ้ะให้มดมาหาของหวานที่ห้องน้ำมาจ้ะ
ขอหวานอะไรคะ
คลาสสิกมากดูดิเป็นต้นไม้นะปลูกทำคลุมห้องน้ำไม่เห็นเลยนะ แหมนี่นะถ้าเกิดมันไม่มีห้องหับแล้วแบบเอาจอบนั่งยองๆนี่ใช่เลย
มีที่ตามเข้าให้พี่ด้วยอ่ะ
เอ้ยตามให้ใคร
ให้ตามให้พี่
อันนี้ตำให้ช้าง
ไม่ใช่อ่ะ ตามให้ช้างมีตามให้หมูไหม จะได้ให้มดกิน
มันก็ใช้ที่เดียวกันได้อยู่มั้ง
อ๋อนี่นะ
ค่ะ
อ๋อนี่คือตามจริงๆใช่ไหมน้องหนิง
ตำจริงค่ะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตำ
แต่ว่าวันนี้จะต้องตำแล้วล่ะจ้ะ
อ้าวมีคนอยู่ด้วย
เนาะ มีควานช้างป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีควานช้าง
จะให้ตำเหรอคะ
เดี๋ยวค่อยตำก็ได้จ้ะเดี๋ยวตอนที่เอาช้าง มาแล้วก็เดี๋ยวจะให้อาหารช้างหรือว่าให้ยาช้างก็เดี๋ยวค่อยตำเนาะ
ค่ะอันนี้คือเขาทำวิตามินบอลช้าง
แนะนำหน่อย เพื่อที่จะให้ช้าง
ค่ะเขาจะตามข้าวเหนียว
อืม
ตำลงในนี้นะคะแล้วก็เอา มะขามเปียกยัดเข้าไปข้างในแล้วก็ใส่ยาเข้าไปด้วยแล้วก็เอาข้าวเหนียวอะค่ะปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วไปป้อนช้างค่ะ
จ้ะได้จ้ะ โอเคเอ้ยดู
อุ้ยแมวมาอ้อน
ลูกเข้ามาครับนี่ลูกน้องหนิงครับนี่
ใหญ่มาก
นะอันนี้ชื่ออะไรบอกชื่อก่อน
ชื่ออะไรนะหนิงจำไม่ได้
เหรอ เหมาะกับการย่างมากเลยจ้ะ <laughs> อยากจะทำอะไรน้องนะ
<laughs> โหตัวใหญ่อย่าทำร้ายน้องค่ะ
โอเคไปดูนู่นต่อไปดูนี่คือ ควานช้างนั่นแหละมดเห็นควานช้างไม่ได้เลยควานช้างทำอะไรอยู่ครับเนี่ยสวัสดีครับ
ฮะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่เขาเก็บน้ำกินไว้อย่างนี้
อ๋อเราไหนดูดิโอ้โหนี่ทุกคนดู
น้ำต้มเขาจะต้มเสร็จแล้วก็เขาใส่ไว้
อ๋อใส่ต้มไม้แต่กระบอกไม้ไผ่อย่างนี้ดูดีมากคลาสสิกปกติจะไม่ค่อยได้เห็นกระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะครับ
จะเทของเขา
ขอกินชาหรือเปล่ามายุ่งอะไรกับเขาเนี่ย เขาต้มชาอยู่
น้ำ ชานี่ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นต่อแล้วหนิงเนาะ
อู้แมวตัวใหญ่ดีนะเนี่ย
นะอะไรจะย่างแมวแล้วนี่ดูดิ
โอ้ยเจ้าอี
ไปยุ่งกับเขาดู จะกินแมวครับผู้สาวกินแมวครับนะ
พี่ได้ดูเรื่องนะไหมยมพระกริ่งกินแมวอ่ะไม่เคยได้ยินเหรอ
อะไร ไม่เคยจ้ะ
ทำไมไม่เคยเดี๋ยวแต่แมวมันตุ้ยมากเลยอ่ะอุ้ย
เมื่อก่อนมันมีสองตัวอีกตัวตัวใหญ่มาก
มดกินไปแล้วจ้ะ
อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะมีว่า
<laughs> เดี๋ยวเขาจะกลัวพี่มด
เออ
น่ารักดีอ่ะ นี่
ไปยุ่งข่าวควานช้างจะพักผ่อนน้องมดไปดูหมู่ไปดูบ้านของควานช้างหน่อยหมู่บ้านหน่อยดูหน่อย อันนี้ใช่ไหม
เป็นตรงนี้นะคะ
อุ้ยนี่มีหลังคาด้วยพี่เนี่ย
ครับ
ยังทำไว้ยังไม่ได้แต่งนะอันนี้ทำจากหญ้าคาเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูครับนี่เป็นหมู่บ้านของควานช้างนะครับมีหมดกี่หลังเนี่ย
สามหลังค่ะ
3 หลังเนาะ <laughs> นี่ครับดูดีมากเลย
มีที่นั่งด้วยนะน่ารักมากเลย
เออ
หน้าบ้านด้วย
นี่ดูที่ขัดประตูบ้านเขาเท่มากน้องมดดู
ชอบอ่ะ
เออดูดิ อันนี้ของจริงๆหรือว่าเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาพักเนี่ย
อันนี้ของเขาจริงค่ะ
อ๋อนี่นะเป็นที่ขัด
ดูเขาทำที่ล็อกประตูอ่ะพี่แน่
ครับ น้องมดเนี่ยคือถ้าหมุนปั๊บประตูไม่ล็อกเลยอันนี้มีคนอยู่ไหมน้องหนิง
เขาน่าจะไปข้างนอกค่ะ
อ่ะเนี่ยคือทำที่ล็อกประตู
บอกว่าพี่ก็น่าถามแปลกๆเนาะเขาล็อกไว้สักขนาดเนี้ย
ไม่พี่จะลองดูเปิดแล้วมันจริงไหม
อ๋อ
นะครับดูนี่ดูสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนี่ย
นี่ทำจากไม้ไผ่หมดเลยนะเนี่ย
ใช่โอ้โหแล้วดูวิวอันนี้คือบ่อเลี้ยงปลาหรือบ่ออาบน้ำช้างเนี่ย มีด้วย
ตรงนู้นเหรอคะอันนั้นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
อ๋อบ่อเลี้ยงปลาเนาะโอ้โหนี่ว่าแล้วเขามาตกปลากัน
ฝั่งนู้น
ไหน เนี่ย เดี๋ยวให้มดไปหาปลาครับเนี่ยทุกคนลองดู โอ้โหดูมดน่ามาใช้ชีวิตอยู่มากเลยโอ้โหข้างหลังยังมีมด
โอ้โห
มีกว่ามีกระท่อมลับด้วย
นี่ดิ
<laughs> เก็บของ
พี่อันแน่อาบน้ำนี่ก็ได้นะพี่
ไม่ได้ครับปักเบ็ดอยู่จ้ะเดี๋ยวพี่ไปกินเบ็ดจ้ะ <laughs> เห็นนะ
ไม่น้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยเหมาะกับพี่
ไม่เอาน้องใส่นู่นน่ะ
น้ำใสๆนู่นนะเหมาะกับหนู
อันนั้นเป็นบ่อเขา
อ๋อบอกเขานะ
ค่ะ
ไม่ใช่บ่อเรา
ไม่ใช่บ่อเรา
เพราะฉะนั้นแล้ว
<laughs>
ไปหาบ่อเราดีกว่าเรามาดูสวนกล้วยครับของน้องหนิงครับพอจะมีให้มดกินได้ทั้งปีไหมจ๊ะน้องหนิง
<laughs> หลายหวีเลยค่ะพี่หมอ
หลายหวี
สับปะรด
อันนี้
เอาไว้ให้ช้างกินและให้คนกินเนี่ย
สับปะรด สับปะรดใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ทำไม
คงไม่เป็นถั่วหรอกจ้ะ
ทำไมมันหน้าตา
มันเป็นว่าน
ฮะ
ไม่ใช่สับปะรด
เป็นว่าอะไรจ๊ะน้องหนิง
ว่านอะไรไม่รู้พ่อปลูกไว้ค่ะ
หรอเอาไว้แก้อะไรจ๊ะแก้คนหลงหรือว่าไงจ๊ะ
ว่าอะไรไม่รู้
เสริมบารมีอะไรของพ่อก็ไม่รู้
อ๋อเหรอ
อุ้ยอันนี้อายุกี่ปีแล้วเนี่ย หูนี่แบบ
น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ ช้างตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
แก่แล้วเนี่ย
ยัง
ยังไม่แก่เหรอทำไมหู
อ่ะมีดีแล้ว อ๋อ ป้าเยเวตัวนี้ชื่อป้าเยเว
ไปเยอะฮะไปเยเว
คืออะไรน้องหนิงแปลด้วยสิ
ก็ชื่อของป้าเขาไงคะ
อ๋อของป้านะ
อันนี้เป็นนี่เหรอ53แล้วหนูบอกว่าแก่เท่าพี่เลยเนี่ย
โอ้ยุ 53 เออ
<laughs> อายุพอๆกับพี่เลยเนี่ย
พี่สาวครับ จับมือหน่อยครับพี่สาวโอ้เขาไม่จับมือกับพี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ แก่เหมือนพี่ไง
เออไปว่าเขาเดี๋ยวก็ระวังให้ดีน้องมด อ๋อเขาจะสนิทกับควานช้างเนาะ เออเดี๋ยวน้องมดต้องมาให้อาหารช้าง
เอ้ย ช้างเยี่ยวเอาไปล้างหน้าสิพี่แน่
มดเดี๋ยวขออนุญาต น้ำมะพร้าวให้มดล้างหน้าก่อนมันจะเตะช้างช้างเตะไหมครับอุ้ยน้ำน่าเล่นมากน้องมด
มันเหลือนิดเดียวเองอะ
เอ อนี่บ่ออาบน้ำช้างนี่ครับน้ำมันน้อยมากอ่ะแต่ว่าน้ำใสกิ๊กเลยอ่ะทุกคน น้ำใสมากอ่ะ ธรรมชาติล้วนๆครับ
ที่จริงมันจะต้องเป็นโบอย่างเงี้ยแล้วก็แต่อันเนี้ยมันเป็นทรายขึ้นมาแล้ว
โบตรงนี้เลย
เออนะเป็นทรายครับเป็นดินทรายมาถมเต็มเลย
ต้องมาทำใหม่แล้วก็ที่นั่นเป็นที่นั่งพัก
ที่นั่งตอนนี้เป็นที่นั่งพักนี่มานั่งชมคนอาบน้ำช้างด้วยนะดูดีมากครับ
ต้องมาช่วงที่แบบมีสาวๆฝรั่งมาแบบใส่บิกินี่
โทรตามพี่ทีกริ้งเลยพี่มาเลย แต่วันนี้ไม่มีสาวๆฝรั่งจ้ะลูกสาวเจ้าของปางช้างต้องอาบจ้ะ
มีปลาด้วยพี่แน่
มีปลาด้วย
เออเนี่ยอาหารของเราวันนี้ด้วย
อุ้ยไปทอดกรอบ
เออน้องมดจ้าพี่
พี่มดจะจับใช่ไหม
มีกับดักเลยจ้ะ
มีเหรอคะเอามาค่ะ
เอามาจากเจนี้ก็คือ ว่าจะไม่อาบน้ำช้างแล้วนะ
น่าจะทอดกรอบแน่ๆ
<laughs> ดักปลากัน เออ ถุยอุ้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 ยหนิ่งไม่จับทำไมยันส่วนเลยนั่นแหละพี่ก็บอกแล้วเนี่ยเขาพูดไม่พอกับพี่อ่ะ วันนี้คือเป็นดงข่านะหนิงนะ
ค่ะ
ขมิ้นนะ อุ้ยทานน้ำสวยมากน้องมดดู
ค่ะ
ดูทานน้ำใสมากน้ำที่นี่ใสมากครับเนี่ย โอ้ดูธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศดีนี่เองเล่าเนี่ย โอ้ดูเนี่ยโขดหินตรงนี้สวยมากครับทุกคนลองดูดิมาถ่ายรูปนี้แหลมเลยนะครับเนี่ยลองดู ป้าโถ
ต้นอะไรอ่ะ
นึกว่าทุ่งบัวตองไม่ใช่นะครับโอ้แต่ตรงนี้สวยมากเลยตรงหน้าผาหินนะครับนี่ หลังสวนของหลังปางช้างของน้องหนิงครับเนี่ย ก็มาหาปลาได้นี่คือแหลมเลยครับนี่โอ้ยเนาะ
ท่านน้ำ
สวยมาก
มีอุ้ย
น้องมด
พาพี่มดมาอาบน้ำ
มีบวบด้วย
มดอาบน้ำทำคอนเทนต์ได้เลย ดูครับสวยมากครับตรงนี้นี่ก็คือเส้นทางป่านะ สุดจัดนะครับอันแนนโทรบอกนะครับใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวปางช้างของน้องหนิงนะครับ
อะไรแบบป้าเนี่ยปะ
นะถ้าเกิดเป็นแฟนคลับนี่คือจะมาต้อนรับด้วยตัวเองนะ
อ้าวเขาพาป้าไปไหนไอ้เขาพาลุงไปไหน
เขาพากินหญ้าเดินเล่นไง
ป้า หรือเปล่า
เออคนอีกตัวหนึ่งไอ้ป้ายังอยู่ตรงนู้น
ไอ้ป้า
เฮ้ย เขามาเลี้ยงไงนี่ไงเขา
ไอ้ป้ายังอยู่ตรงนู้น
นู่นเขาจะมาเลี้ยงแล้วไปดูไปเลี้ยงช้างก่อนไปมาแล้ว เรากลับมาที่แคมป์กันต่อนะครับมาดูหางช้างที่คุณพ่อน้องหนิงเอามาทำแหวนซึ่งผมบอกเลยครับว่าน่าสนใจมากนะครับมีจำนวนจำกัดแค่ไม่ถึง20วงนะน้องหนิงเนาะ
มันถูกแล้วด้วยมันถูกแล้วด้วยจิสาเปกะโอ ค่ะ
นี่ครับลองดูนะ ถ้าเกิดใครสนใจนี่สั่งยังไงน้องหนิง
สั่งผ่านหนิงได้เลยค่ะ
น้องหนิงก็จะเป็น ตัวแทนจำหน่ายให้กับคุณพ่อนะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยคือวงเท่าไหร่น้องหนิง
วง350ค่ะของจริง
เอออาจจะทาน้ำมัน
ของแท้เลยนะรับประกันของแท้เลย
น้ำมันน้ำมันช้างเนี่ย
น้ำมันงาช้าง
อ๋อ
มีใส่เลยนะ
ไม่ใช่ไอ้น้ำมันงาเฉย
310นี้รวมส่งไหมหนิง
ๆค่ะ
ใช่นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อให้น้องมดต่างหากนะ1 วงเป็นของขวัญ
อ๋อ
พี่มดใส่แล้ว
ขอ
เอ้า
ตกเลย
หน้าด้านหน้าด้านจังเลยคือเขากำลังคุยกันอยู่
<laughs> ก็อันนี้ คือหนู
เลือกไปแล้ว
เลือกไว้อะค่ะ
มันมีพิเศษอยู่2 วง
อันนี้ใช่อันนี้ก็
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อน้องแป้ง1
ให้น้องแป้ง
วงนะครับน้องมด1 วง
เพราะว่า มันหายากสี
มันเป็นส
นี่
ขาวสีขาว
ี
ขาว
ค่ะ
ค่ะ
นี่
ขาวกับดำค่ะ
จริงๆราคาจะพิเศษนิดนึงนะครับแต่คุณพ่อบอกว่าได้อยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องมดกับน้องแป้งคนละวงนะครับ
สำหรับพี่แอนแน่นี่คือ ได้อยู่
ได้
ได้อยู่
อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้ไหม
ได้
ได้จ้ะ
<laughs>
<laughs> ได้ไหม
พี่ต้องได้จ้ะ แล้วถ้าเกิดคนจะสั่งซื้อนี่ทำไงหนิง
สั่งผ่าน Facebook ก็ได้ค่ะ
ของหนิงก็คือ Facebook
สุภลักษณ์ภาคะหนิงหนิงค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่จะขึ้นเฟซไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้า หนิงไม่ตอบกลับมาก็โทรไปเลย
ได้ค่ะ
ในเวลาช่วงเวลากลางวันเนอะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ที่เบอร์อะไรเอ่ย
092
ครับ
ก็คือ
จ้ะ
456 7389ค่ะ
โทรไปได้นะครับเฉพาะช่วงเวลากลางวันเพราะว่ากลางคืนผมโทรแล้ว
ตอนไหนคะ
เปล่าจ้ะพี่โทรหาคนอื่นจะไม่ได้โทรหาหนิงจ้ะ
<laughs>
นะได้เลยนะนี่แหวนสวยๆแหวน
หางช้างค่ะ
หางช้างครับที่
ใส่แล้วมือขาวมาก
เขาเชื่อว่าคือ จะเป็นสิ่งที่ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเป็นเพิ่มดวงเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใส่ติดกระเป๋าตังค์ก็ได้นะคะ
สวมแหวนให้กันแล้วดูดิโอ้น้องหนิงเอาโชว์หน่อย ขาวมากเลยอ่ะดูดิ
สวย
สวยสวยน่าค้นหาเอ้ยน่าซื้อมาใส่มาก
ค่ะบนนี้ก็ได้พี่มด
มา
โดนเนี่ยเล่นให้โดน
อุ้ยเขาทำให้ดีมากละ
แบบเล่นเดี๋ยวก็โดน
นี่
อันนี้น่าจะหวาน
ตอนแรกอ้อยเนี่ยเรากะจะมาเลี้ยงช้างครับแต่พอดีน้องมดบอกว่าอยากกินอ้อยก็เลยจัดให้น้องมดหน่อยนะครับ อันนี้พ่อปลูกเองใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ปลูกเยอะไหมพ่อ
ก็ประมา
ภาษานี่ด้วยพี่มด
ณไร่หนึ่งครับ
หรอไร่หนึ่งนะพ่อต้องการคนปลูกอ้อย ตัดอ้อยไหมพ่อ
ครับ
ต้องการนะมด
พี่มด
ไป กินเก่งเดี๋ยวหัดทำงานบ้าง โอ้โห ไม่สงสารน้องช้างบ้างเลยน้องช้างตัวเบลเลอร์กว่าจะได้กินแต่ละท่อนนี่คือจะไม่อิ่มนะ อันนี้ขอบคุณครับน่ากินมากเลย
ช้างไม่อยู่
อ้อยวันนี้น่ากินมากทุกคน
ขาวขาว
อ้อยขาวมากเลย
อยู่บ้านแล้ว
คุณพ่ออยู่ใกล้พ่อถือมีดพ่อ พ่อถือมีดป่ามาเขาไม่เลยพ่อผมพูดเล่นครับพ่อถือมีดมาเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับพ่อแซวเล่นนะพ่อ
พ่อจะวิ่งมา
พ่ออยากเป็นมาเกิน
นึกว่าให้ถ่ายให้ครับ
ไม่เป็นไรพ่อพูดเล่นครับหวานมากเลย หวานจริงครับอ้อย
แล้วก็ผึกเอาไม่คลีนด้วยเนาะ
หวานไหม
ถ้ามันเย็นหนูว่าอร่อยแน่
หวานพ่อ อือหือ
อืม
ไม่แข็ง
อะกระผึก
เพราะเราถ้าลองช้างกินอะอ้อยไม่แข็งหรือว่าอ้อยแบบนี้
ก็มันมีอ้อยนี่มันมีหลายอย่างเลยนะครับ หลายอย่างเลยแต่นี่อย่างที่นิ่มที่สุดอ่ะ
พอนิ่มที่สุดนะพ่อเนาะ
ครับ
อย่างนี้ช้างกินเนาะ
ครับอันนี้นิ่ม
กุจิ
ที่มือที่ไง
แต่ที่เขียวๆนั่นน่ะอ้อยน้ำตาลนั่นมันจะแข็ง
พ่อ
แข็งมากเลย
ครับ
ครับ
โอเคแล้วจะกินอ้อยก่อน เติมพลังก่อนเลยไปอาบน้ำช้างต่อ
ขึ้นเพื่อ
ใครจะขึ้นเลย
คุณพ่อสั่งแล้วลูก โอ้
ไม่เป็นไรหรอ
เขาเยอะไปถึงข้างหน้าเลย ไปอีก
เออ
แล้ว ไม่เป็นไรขึ้นเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน โอ้โหนี่น่ารักมากครับนางเอกเราอ่ะมองกล้องนะ โอ้ดู
นี่ต้องลองขึ้น
ไปชุบโอชอบเดือดขา
ดูเลยครับวิวสวยมากที่นี่นะ
มาเคลียร์มาเคลียร์อยู่จังหลังพี่กันได้มันจะอยู่เป็น
นี่
โอ้เราหัวลงมาทางนี้ หรือว่าเอาหัวไปทางพุ้น เอาหัวไปพุ้นก็ได้
เอาเว้ยเว้ย เอาแล้วน้องช้างลงน้ำนะครับทุกคน น้องช้างจะล้างหน้าครับ เอาละเว้ย เอาละเว้ย ควานช้างสาวจะอาบน้ำช้างครับทุกคน
นอนดีๆนอนดี
นอนดีๆนอนดี
นอน
ๆนอนดีๆนอนดีๆ จะดูสองสาวตกช้าง
คอย ลงล่างพุ่น
ไอ้บอลลงมาแล้ว รีบลงทำไมเนี่ย
เอ้า ลงไป
อ้าวนี่ล้างอาบน้ำช้างซะเธอ นี่เอาคนละตัวสิ ช้างร้องเลยครับนี่เจอสาวๆสาดน้ำที่ช้างร้องครับอันนี้ช้างหนุ่มนะครับ นี่คือไม่ได้อาบน้ำช้างแล้วคืออาบน้ำควานช้างแล้วเนี่ย เห็นหนุ่มหล่อไม่ได้เลยน้องมดนี่คือเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับนะ มดถอนคนช้างเลย
เดี๋ยวหนูโดนถีบ
เร็วเอาไปทำแหวน
นอนดีๆนอนดี
เฮ้ย มดอยู่กันใต้เลย น้องนอนอีกตัวนะครับแล้วก็อาบอีกตัวครับอาบสองตัวนี่นอนนิ่งเลยครับนี่
โอ้
เฮ้ยช้างตด
ไม่ได้ตดธรรมดานะขี้
ขี้ด้วยเหรอมดเอาไปทำยาอีกแล้ว
นี่เขียวหมดเลย
ๆเบามา
ไป
<laughs> นิ่ง นิ่ง ยิบ โอ้ยเก็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันขี้เต็มแล้ว มันเหมือน
ไหน
อะไร
มันเหมือนอะไรนะ
เมี่ยงเหรอ
เมี่ยงอ่ะ
เมี่ยงเหรอลองชิมลองชิม ให้มดชิมหน่อย ขำมากว่ะ นี่ อร่อยมากเลยเอาเมี่ยง
บ้านน้องเมยบักก้อน
ขำขำนะขำขำ
บนบนบน
นะสนุกสนุกครับ
ป้อนน้องเมยบักก้อน
มาสะอาดนะน้องช้างเขากินพวกอันเนี้ยพวกผักผลไม้นะครับ
มันไม่เหม็น
แหม มันไม่เหม็นสะอาด
ครับ
ดูดีมากเลยครับแต่ว่ามือยังเหลืองไม่หายเลย โอเคขอบคุณนะครับพี่ให้ทีหนึ่งมาพี่จะให้น้องช้างหน่อย หนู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  หนู นี่แล้วลูก
พี่มดให้ตรงนู้นไงเขาเลยไม่เห็น
เอาเลย ไม่เอาให้ตัวนู้นแล้วนะ นี่แหละ ตอนนั้นน่ะนี่แหละแกล้งเนี่ยแกล้งมาเอาหาได้ช้างตีไงท้องเลย ขำมาไปแล้ว หนิงจ้ะนี่แหละ
เพื่อนหมดเลย
เวรกรรมมีจริงเนี่ยพี่บอกให้ฟังเนี่ย
รองเท้า
รองเท้าลอยน้ำรองเท้าหายไม่ซื้อให้นะครับ นะดีมากเลยทุกคนแหมกำลังจะให้อาหารช้าง มือก็ไม่ล้างขี้ช้างเลยไอ้มดล้มไปก่อนนะครับทุกคน นะครับก็เห็นบรรยากาศนี้รู้สึกสนุกมากเลยนะครับกับกิจกรรมของปางช้างที่บ้านน้องหนิงนะครับ นะเดี๋ยวใครอยากมาก็ติดต่อน้องหนิงนะครับน้องหนิงจะพามาเที่ยวเองนะครับเพราะว่าลึกลับมากเลย อยู่สุดกู่เลยนะครับ
พี่โมดไม่ดอกอ่ะดูดูก็เราเสียเลย
เอาอ้นถอยมา
เราเปลี่ยนไหม
ลงมา เอา ระวัง
มันร้อนเลยต่อย
เข้ามาใกล้ๆหน่อยออกมาใกล้ๆนะครับ ออกมาใกล้ๆหน่อย
ไม่เห็นหลังพี่โมไม่เห็นหน้าพี่โมดอ่ะ
ไม่เห็นมันเดี๋ยวไปลูกกล้องอีกแล้ว สักคน
ตัวนี้นี่กิน
โอ้โห
ขยับมาคุณ เอามาใกล้ๆเลย
อากาฟีอาหาร
เอามาติดๆเลย
พี่โมเกนดอลดู
ปีมันเล่นการ์ดใบให้หมดเลย
เคี้ยวที่กรวบกรวบเลย
อ๋อ พี่โมดอลดูจะดอลดูจ้ะ
ใช่ เคยเอานี่ใช่
คุยก็
เนี่ยมาพูดนะเลย เยอะมันเลยนะ
คนละตัวคนละตัว
พี่มดจะโดดจากเชือกนี้ไปเชือกนี้
เอาจริงอ่ะ
จริง
มดระวังให้ท้อด้วยเอาไว้เมื่อกี้มึงจะลงไม่ยกเอาไว้
ยืนเลย
ดีๆนะต้องใจต้องกล้าจะต้องกล้าจะตกนะคอมผิดคอมถูกหันหน้าทางนี้นะ
เข้ามาเลย
เออ
แชทเธอไหนแชทเธออ่ะ
เออ เออ
เก่ง
เออ
เป็นควานช้างเลยสบาย
นั่นแหละ
อ๋อ
แน่นอนจริงๆเลย
โอ้ย
แต่ว่าคุณใส่ที่มา
เอาเข้าตา
มันก็ เรากว้าหรอละ อันน่าเกลียดนะจริง เกลียดมันดื้อนี่
บอกความรู้สึกหน่อยน้องมดเป็นไงบ้าง
สนุกมากเลยค่ะ
ตอนแรกนี่กลัวใช่ไหม
ตอนแรกกลัวตอนนี้คือ
ไม่อยากลงเลย
สนุกดีค่ะ
ใส่เลยส่วนน้ำมัน
รู้สึกอยู่สูงมากเลย
เหรอ ก็เดี๋ยวให้น้องๆกินอ้อยก่อนนะครับนะรู้สึกน่ารักมากเลย
แบ่งมากินบ้าง
ควานช้างก็น่ารักน้องช้างก็น่ารัก เจ้าของปางช้างก็น่ารักนะครับลูกค้าคงประทับใจแน่นอนครับถ้าเกิดได้มาเที่ยวที่ปางช้างนี้นะครับ นี่
อย่า
หรือไปดูในเพจ
เยี่ยงเอาคนอื่นนะ
Facebook ของน้องหนิงนะครับน้องหนิงก็จะติดให้เบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดของการเดินทางมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับนะ
มันแข็ง
เจ้าของปางช้างตัวจริงครับนี่
ใส่พูดเลยสองตัวนะมันกินด้วยกันใส่เลย ให้กินอิ่มๆเลย
เขาดัดไปแก
เขาได้เรามาแล้วเขาได้เรามาชื่อดี
มาดิน่ะ
ใช่ไหมมาดี อืม
นี่น่ะ
หน้าทิ่มมานะ
จริงค่ะ
ดังไฟเลยบอก
จะสูแล้ว
จะย่างอันไก่กะ
ครับพ่อ
ถ้าย่างไก่เดี๋ยวจะให้เราดังไฟแล้วเนาะ
ถึงเวลาที่เราจะต้องไปทำกับข้าวกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้สาวๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับแล้วเราก็จะให้สาวๆทำอาหารนะแต่ที่สำคัญเราจะดีไซน์หมวกให้สาวๆสักหนึ่ง ใบนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ทำอาหารนะครับนี่ ปาชาครับถามหน่อยอันนี้คือใบอะไรครับเนี่ย
ปากก็ได้แหละ
เต้าอะไรเต้า
ใบสักเปล่า
ใบเต้าครับ
ใบเต้าใช่ไหมมาดูหน่อยมด เนี่ยเขาเอาทำเป็นหมวกแบบนี้คือเพื่อที่จะให้สาวๆได้ใส่กันแดดนะครับเมื่อกี้สาวๆไม่มีกันแดดนะครับพอดีเข้าป่าเนี่ยจะไม่มีอะไรใช่ไหมก็ใช้ใบเต้าเนี่ยห่อทำเป็นหมวกดูดิแล้วก็มีดอกไม้ติดด้วยโอ้โห
มีพับขึ้นแบบนี้ด้วยนะ
หนาแฟชั่น
แฟชั่นนะ
หมวกแก้วหมวกแก้วแล้วนี่ดู
อันนี้ชุดจับใบไม้ต้องมาแล้วล่ะ
เดี๋ยวเอาใบไม้มาปิดอย่างนั้นนิดหน่อยพอนะห้ามเอาอย่างอื่นมาใส่นะ
กิน
ทำเสื้อผ้าจากใบไม้เป็นไหมครับ
พี่มดจะ
เอาเดี๋ยวเอาใบตองมาห่อนะมดเอาใบตองมาห่อเป็นกระโจมอกแล้วก็เอาใบตองตึงมาทำเป็นกางเกงนะ <laughs> เป็นสิ้นอ่ะเป็นสิ้นอ่ะปิดหน้าปิดหลังพอ
เนี่ยมีดอกไม้ด้วยนะดอกหญ้า
นะ ดูดีสวยมากเลยอันนี้เคยทำให้ใครไหมครับ ทำให้แฟนไหมครับ อ๋อเหรอครับเอามีแฟนแล้วเหรอ ตายแล้วมดอกหักสิ
เอ้ยแต่
น้องหนิง
ก่อนเนี่ยไป
โอ้ยทำง่ายมากเลย คุยแป๊บเดียวก็ทำเสร็จแล้วดูดิ
หมวกแล้ว
อุ้ยพี่แน่นี่หนูชอบมีดนี่มาเลย
ขอเขาสิขอสิแฟนเขาไม่ว่าหรอมั้ง <laughs> โอ้ยดูหมวกเสร็จแล้วอะสวยอะทำง่ายขนาดนี้เลยดูไม่ทันเลยทุกคน
แป๊บเดียวเอง
ใช้ใบนะใบไม้ใบเดียวใช่ไหมครับทำเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหดูเสร็จแล้วอ่ะกันแดดได้ด้วย
ถ้ามาเที่ยวได้หมวกคนละใบกลับไป
เดี๋ยวให้ควานช้างทำให้นะครับดูดีมากนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสาวๆจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
พี่ๆที่นี่น่ารักมากนะคะ
เดี๋ยวไปตัดใบตองคนละใบห่อตัวนะแล้วก็ทำกับข้าวเลยนะ ไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะคนดูรออยู่
หนูได้หมวกแล้ว
ไปมดไปตัดใบตองทำเสื้อไป แล้วเนี่ยไปตัดใบตองทำเสื้อแล้วก็ตัดไอเนี่ยใบลานไอ ใบตองตึงอะมาทำเป็นสิ้นไป
ไหนใบตองตึงไปไหนคะ
เนี่ยใบเมื่อกี้ก็ได้
ใบเท้า
เอ้าเดี๋ยวดูสาวในชุดใบตองกันนะครับจะมาทำอะไรให้เรากินต้องรอชมนะครับมา
อันนี้จะไปฟาร์มไก่
เอาพูดเล่นเดี๋ยวคนดูรอดูอยู่ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูน้องหนิงด้วยนะครับนะ
อ๋อน้องหนิง
น้องหนิงจะสวยมากเลยจ้า
จะปลูกผักตรงนี้เหรอ
หมวกใช่ไหมคะ
จ้า
ฮะน้องหนิงจะปลูกผักตรงนี้เหรอ
ใช่พ่อกำลังจะปลูกผัก
เดี๋ยวถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมานี่คือมีผักให้กินด้วยนะครับนี่
ใช่จะให้มาเก็บผักกินเองเลย
นั่นแหละตามนั้นเลยครับ
จะเอาใบตองเหรอ
มาจะตัวเล็กไปด้วยพี่โม
อะไรกับโคลนเนี่ย
กระเทียมจ้ะ
นี่เราจะบล็อกอะ
ใช่ค่ะกระเทียม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่คือนึกไม่คิดจะร้อยงอเจ๊นี่ค่ะ
เออเนี่ยเสร็จแล้วตัวเดี๋ยวไปคลิก
จับสากแสดงว่าทำกับข้าวเป็นพี่ดูรู้เลย
ใช
ถ้าคนจำไม่เป็นก็คือจะแบบจำแบบเอาแอเอาแอออนแอนออนแอนนะน่ะจะจำนะ
่ แบบนี้ใช่ไหมคะ
หนึ่งเป็นจ้ะพี่เชื่อจ้ะ
ทำเป็นหมดค่ะ
จ้ะ
<laughs>
ทำเป็นหมดค่ะ
อย่างอื่นก็เป็น
จ้ะซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ